วันนี้นะคะนิดหน่อยเหรียญโปรยทานนะคะ เราจะมาสอนวิธีการพับดอกทานตะวันค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นดอกทานตะวันนะคะ นี่สีแดงสดใสแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกลีบด้านนอกด้วยนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นประกบคู่เนื้อทรายกับกากเพชรนะคะ วันนี้นะคะเราจะเริ่มขั้นตอนในการขึ้นลูกส้มเลยนะคะ แล้วก็วิธีการขึ้นลูกส้มนะคะ เราได้ทำการลงคลิปไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ไปหาดูได้แล้วกันนะคะสำหรับวิธีการขึ้นลูกส้มนะคะ จากนั้นค่ะเมื่อเราได้แบบนี้นะคะทำลูกส้มเสร็จแล้วเราก็นำริบบิ้นกากเพชรนะคะนี่นำมาสอดนะคะ สอดใต้เส้นสีขาวแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราจะวัดความยาวนะคะ ให้เท่ากันเลยกับเส้นสีขาว จากนั้นค่อยตัดปลายริบบิ้นออกนะคะ แล้วก็ริบบิ้นที่เราใช้ในวันนี้ค่ะ เอาเราลืมบอกไปเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นริบบิ้นความยาวด้านบนให้นะคะ เราจะใช้ริบบิ้นความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าเซนทั้งหมดเลยในการขึ้นลูกส้มตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะนี่ เราจะตัดริบบิ้นเนื้อทรายความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าเซนแล้วก็ขึ้นลูกส้มเลยนะคะ เพราะว่านิดหน่อยจะไม่ทำการสอดหลายครั้งนะคะ เราจะทำการขึ้นลูกส้มแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราจะสอดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นแบบนี้นะคะ เมื่อเราสอดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นแบบนี้นะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะเราจะมาทำเกสรด้านในกันนะคะบิดริบบิ้นออกมานะคะ บิดฝั่งที่เป็นกากเพชรแบบนี้ออกมาหาตัวเรานะคะ หรือว่าออกมาด้านนอกเนาะ จากนั้นนะคะนี่ไม่ต้องกดรอยนะคะ ประคองกีบหรือว่าจับกีบไว้ข้างมือข้างซ้าย จากนั้นเราก็สอดลอดผ่านสองเส้น แต่ว่าเราจะนับ เส้นที่เราจะสอดไปสามเส้นก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะสอดลอดผ่านแค่สองเส้นก็พอนะคะนี่ เห็นไหมคะ เราจะเบี่ยงออกมาแค่สองเส้นนะคะ เส้นถัดไปเราจะทำเหมือนกันนะคะนี่บิดฝั่งที่เป็นกากเพชรออกมานะคะ แล้วก็สอดลอดผ่านสองเส้นนะคะ แต่ว่าเส้นแรกนะคะ เส้นแรกที่เราสอดนะ เราจะนับไปสามเส้นของริบบิ้นแล้วก็สอด ลอดผ่านสองเส้นลงมานะคะ เพื่อนๆไม่งงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ค่อยคอมเมนต์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้เราก็จะสอดลงมาแบบนี้ เห็นไหมคะ เราจะสอดเบี่ยงออกมาแค่สองเส้นก็พอนะคะ สองช่องตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงลงมาเบาๆนะคะ ประมาณนี้ก็พอนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกดรอยนะคะ ไม่ต้องกดรอยเลย เพราะว่าเราจะไม่ให้อ่าริบบิ้นส่วนที่เป็นเกสรตรงนี้ยับก่อนนะคะ เราจะไม่ให้ยับก่อนนะ อันนี้ค่อยๆสอดอย่างเบามือนะคะ นี่สอดเบี่ยงลงมาสองเส้นแบบนี้นะคะ ดึงเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสอดแบบนี้ให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ
เธอจับมือของฉัน พับดอกไม้ด้วยกัน โลกที่เคยเงียบงัน กลับสดใสจากวันนั้น เพียงแค่คำสอนเธอ หัวใจฉันเริ่มเต้นเสมอ ดอกไม้ที่เก็บเธอ
สำหรับแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะทำช้าๆไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะค่อยๆทำไปนะคะ ค่อยๆสอดไป
เก็บไว้ให้จดจำเสมอ ขอบคุณเธอวันนี้ เธอสอนฉันมีความสุขนี้ ดอกไม้พับจากใจ
จับริบบิ้นให้เท่ากันด้วยนะคะ จับพยายามจับปลายริบบิ้นให้เท่ากันนะคะ เวลาที่เราสอดเนาะ ต่อไปจะเป็นเส้นสุดท้าย เส้นสุดท้ายนี้อาจจะใช้ริบบิ้นนำร่อง เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะสอดยากนะคะ ช่องสุดท้ายนี่จะสอดยากกว่าเพื่อนนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆจัดกลีบลงมาค่ะ ดึงริบบิ้นลงมานะคะ ดึงเป็นคู่ค่ะ ดึงเบาๆนะคะ อย่าให้ริบบิ้นของเรายับก่อนค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ จัดกลีบให้เท่าๆกันเลยนะคะ กะเอาเลยค่ะ กะเอาตามความสวยงามของเรานี่แหละ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำกลีบนะคะ ทำกลีบชั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะมีกลีบทั้งหมดสองชั้นเนาะ จับริบบิ้นปัดขึ้นไปด้านบนก่อนหนึ่งเส้น จากนั้นค่ะเส้นที่เราพับเราก็โค้งหรือว่าบิดขึ้นไปด้านบน แล้วก็บิดกลับลงมานะคะนี่ รวมแล้วเราจะบิดริบบิ้นอยู่สองรอบนะคะ จากนั้นเราก็สอด สอดในช่องถัดไปนะคะ เป็น ช่องที่เราปัดริบบิ้นขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะสอดนะคะ ทุกคนเราจะปัดริบบิ้นขึ้นไปด้านบนก่อนหนึ่งเส้นนะคะ เราก็ดึงลงมานะคะ สังเกตดูว่าริบบิ้นของเราจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ในการบิดริบบิ้นนะคะ เส้นต่อไปก็คือเส้นที่เราปัดไปรอบแรกนะคะ อันนี้ก็ปัดขึ้นไปก่อน นี่เห็นไหมจะเป็นเส้นนี้บิดมาแบบนี้นะคะ บิดให้ได้แบบนี้ จับไว้ค่ะ ประคองกลีบไว้นะคะ มือข้างซ้ายก็จับไว้เวลาที่เราบิดนะคะ จากนั้นก็บิดปลายริบบิ้นกลับมาหาตัวเราอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยสอดนะคะ สอดในช่องถัดไปเลย แล้วก็ดึงลงมาเบาๆประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็พยายามดูตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ เส้นต่อไปนะคะนี่ ปัดริบบิ้นขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้นนะคะ ปัดขึ้นไปด้านบนก่อน แล้วก็เอาเส้นนี้มาพับค่ะ เส้นที่เราปัดไปรอบแรกนะ เอามาพับ เป็นเส้นที่สามนะคะ ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เราจะทำหลวมๆนะคะสำหรับกลีบนี้นะคะ เราจะทำหลวมๆก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะไปจัดกลีบอีกรอบนะคะ รอบแรกนี้นะคะที่เราพับนะคะ อาจจะยังไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะคะ อ่า ไม่เท่ากันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปจัดกลีบอีกรอบ เราจะทำแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็ปัดขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ เห็นไหม ปัดขึ้นไปนะคะ เส้นนี้สิเนาะ เส้นนี้ หลังจากนั้นก็บิดปลายริบบิ้นขึ้นด้านบน บิดกลับมานะคะนี่ ปัดขึ้นไปด้านบนหนึ่งครั้งก่อน บิดริบบิ้นไป แล้วก็บิดปลายริบบิ้นกลับมานะคะ กลีบตรงนี้เราน่าจะทำบ่อยแล้วนะคะนี่ กลีบนี้เราน่าจะทำบ่อยเพื่อนๆก็น่าจะทำเป็นกันแล้วนะคะ เส้นสุดท้ายของเรานะคะ อาจจะสอดยากเราจะคลายริบบิ้นเส้นแรกออกนะคะ คลายออกให้เขาหลวมๆก็พอ เราก็จะสอด ลงใต้เส้นนี้นะคะ นี่เราก็จะค่อยๆดึงลงมา จากนั้นค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้กลีบยังไม่สวยนะคะ เราจะทำการจัดกลีบนะคะ เห็นไหม เราจะค่อยๆดึงเป็นคู่ค่ะ ดึงเป็นคู่ ดึงเบาๆนิดนึงนะคะ เราก็จะดันริบบิ้นขึ้นด้านบน เวลาที่เราดึงนะคะ เราก็ดันริบบิ้นขึ้นด้านบนด้วยนะคะ เพราะว่ากลีบตรงนี้เราจะไม่ให้เขาเอ่อบานออกด้านข้างนะคะ เราจะให้เขาอยู่ในลักษณะเป็นอ่า ตรงๆหน่อยเนาะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ จัดกลีบให้สวยงามแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะสอดเก็บขึ้นด้านบนค่ะ สอดเก็บขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะนี่ ตรงนี้ก็สอดเก็บอีกค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ จับเป็นคู่ค่ะ พยายามจับเป็นคู่นะคะ
ขอบคุณเธอที่ให้ฉันได้ ทุกวินาทีที่อยู่ กับเธอมันไม่เคยรู้ เวลาผ่านไปเร็วสุด ความสุขนี้ไม่เคยหยุด เธอคือดวงดาวในคืนฟ้าส่องแสงให้ฉันได้เห็น
เส้นต่อไปค่ะ ทำเหมือนกันเลย ตัวไหนที่สอดยากเราก็ใช้ริบบิ้นนำร่องนะคะ เวลาที่เราดึงนะคะ เราก็กดริบบิ้นด้านล่างไว้ด้วยนะคะ
นหน้า พับดอกไม้ให้ความสุขมา ขอบคุณเธอสุดซึ้งใจฉันได้ขอบคุณ เธอวันนี้
เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ดึงให้กระชับนิดนึง จากนั้นเราก็จะมาทำกลีบชั้นที่สองนะคะ นี่บิดริบบิ้นให้เป็นลักษณะเป็นกลวยแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็สอดลงใต้เส้นเลยค่ะ ไม่ต้องข้ามริบบิ้นนะคะ ลายนี้เราจะไม่ข้ามริบบิ้นนะคะ
เธอสอนฉันมีความสุขนี้ ดอกไม้
เราก็จะทำในลักษณะเดียวกันนี้นะคะ ให้ครบทั้งหมดแปดเส้นนะคะ แล้วก็กลีบนี้ไม่ต้องดึงแน่นเหมือนเดิมค่ะ กลีบนี้เราจะทำหลวมๆนะคะ เส้นต่อไปเลยค่ะ เบี่ยงมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ม้วนให้เป็นกรวยค่ะ ม้วนเข้าด้านในหนึ่งครั้งนะคะ สอดลงใต้เส้นนะคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ลงด้านล่างแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นต่อไปเลยนะคะ ม้วนให้เป็นกรวย ม้วนเข้ามาหนึ่งรอบค่ะ อ่า ม้วนให้ได้หนึ่งรอบแบบนี้ แล้วก็สอดลงใต้เส้นเลย
พักจากใจ ขอบคุณเธอที่ให้ฉันได้
ค่อยๆดึงนะคะ จัดจีบตรงนี้ไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาทำฝั่งซ้ายมือเนาะ ฝั่งซ้ายมือเราดีกว่านะคะ เพราะว่าริบบิ้นจะได้ไม่บังตัวเองนะคะ ทำฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นฝั่งนี้นะคะนี่ ซ้ายมือของเรานี่แหละค่ะ เห็นไหมคะว่าริบบิ้นของเราก็จะได้ไม่บังตัวเองเนาะนี่ เราก็สอดลงใต้กลีบแรกนะคะนี่ จากนั้นเราก็ดึงเบาๆนะคะ จัดกลีบให้กระชับค่ะ จัดกลีบไปด้วยก็ได้นะคะ จับปลายริบบิ้นให้เท่าๆกันเวลาที่เราสอดนะคะ ค่อยๆดึงลงมานะคะนี่จัดกลีบไปด้วยนะคะ นิดหน่อยชอบจัดกลีบไปด้วยนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ไม่ง่ายไม่ได้ยากเลยเนาะ ก็เป็นอีกแบบที่ทำง่ายเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำให้ครบทั้งหมดแปดเส้นค่อยมาเจอกันนะคะ
เธอคือดวงดาวในคืนฟ้า ส่องแสงให้ฉันได้เห็นหน้า พับดอกไม้ให้ความสุขมา ขอบคุณเธอสุดซึ้งใจเช่นกัน ขอบคุณเธอวันนี้ เธอสอนฉันมีความสุขนี้ ดอกไม้พับจากใจ ขอบคุณเธอที่ให้ฉันได้
นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะจัดกลีบให้เท่าๆกันเลยค่ะ จัดกลีบให้เท่าๆกันด้วยนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะตัดริบบิ้นนะคะ ให้เหลือความยาวประมาณสองเซนครึ่งนะคะ ริบบิ้นคือริบบิ้นตรงนี้นะคะ นิดหน่อยก็จะตัดความยาวที่ยาวเกินไปเนาะ เพื่อนๆก็เผื่อริบบิ้นลงก็ได้นะคะ น่าจะใช้ริบบิ้นความยาวอยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อยสิบเซนก็ได้เนาะ อันนี้คือเป็นดอกแรกของเรานะคะ เป็นแบบแรกเราอาจจะ อ่า ตัดริบบิ้นยังไม่ถูกเท่าไรไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยว อ่า ขั้นตอนต่อไปเราค่อยปรับริบบิ้นลงนะคะ เมื่อ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ เราก็สอดเก็บขึ้นด้านบนนะคะ สอดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลย แต่ถ้าเป็นมือใหม่นะคะ เราก็ควรที่จะเผื่อริบบิ้นไว้ก็จะดีเหมือนกันเนาะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับดอกทานตะวันสวยๆของเรานะคะ แบบทำง่ายเลย